Hyundai เอช วัน นั่งโดยสารนุ่มนวลในราคาแบบประหยัด โดยชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพหลัง OZY monotube ที่มีระบบวาล์วออโต้ มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวล สามสิบสอง ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกแบบตามใจชอบ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเลือกปรับแต่งได้ ติดตั้งคู่กับสปริง OZY ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร สมรรถนะหนึบนิ่ง New Hyundai เอช วัน Hyundai เอช วัน ทุกรุ่นทุกโฉม อัปเกรดช่วงล่างโดยชุดช่วงล่าง OZY ติดตั้งสปริง OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆด้านหน้า Hyundai เอช วัน ในราคาแบบประหยัด สปริง OZY ขดถี่ กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ระยะเหยียบเบรกสั้นลง ควบคุมรถได้มั่นใจ ด้านหน้า Hyundai เอช วัน ติดตั้งสปริง OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน ชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดในรถ Hyundai เอช วัน ท่านเจ้าของรถ Hyundai เอช วัน อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด Hyundai เอช วัน นั่งนุ่มนวลในราคาแบบประหยัด ด้านหน้าติดตั้งสปริง OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหลัง Hyundai เอช วัน ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารเนียนนุ่มสบายตลอดการเดินทาง โดยชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพ OZY monotube คู่กับสปริง OZY สปริง OZY ด้านหลัง Hyundai เอช วัน ลดอาการสะเทือนในการออกแบบค่าเคต่ำแรงต้านน้อย ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า ทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ติดตั้งคู่กับโช้คอัพ OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ โช้คอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับเจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งได้แบบตามใจชอบ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเลือกแบบตามใจชอบ โช้คอัพ OZY มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ โช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นแบบ monotube ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ สามารถซับแรงดีดของคอยสปริงได้ดีด้วยระบบวาล์วออโต้ ทำให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลงช้าลง ทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง โดยชุดช่วงล่างของออสซี่ ชุดช่วงล่างออสซี่ในราคาแบบประหยัดประหยัดในรถ Hyundai เอช วัน ทุกรุ่นทุกโฉม ด้านหน้าติดตั้งสปริงคู่กับโช้คอัพเดิมๆ ด้านหลังติดตั้งโช้คอัพแบบออสซี่ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับคู่กับสปริงของออสซี่ อยากอัปเกรดช่วงล่าง Hyundai เอช วัน ในการนั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด ชุดช่วงล่างออสซี่รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลหมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด Hyundai เอช วัน ติดตั้งชุดช่วงล่างออสซี่นุ่มนวลในราคาแบบประหยัด ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ โดยสปริงหน้าหลังของออสซี่คู่กับโช้คอัพหลังออสซี่ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับเจ้าของสามารถเลือกปรับแต่งแบบง่ายๆ ชอบนุ่มหนึ่งแบบไหนเลือกแบบตามใจชอบ Hyundai เอช วัน ติดตั้งชุดช่วงล่างออสซี่ ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด